งานนั่นเองค่ะ
พอเป็น up size มาแล้วมันดูมีผลงานเซ็กซี่เพิ่มมากยิ่งขึ้น
หากใครชนะเกมนะคะ จะได้ถ่ายรูปกับเหล่าสาวพริตตี้สาวสวยค่ะจากรัฐของเรานั่นเองค่ะจากนั้นง่ายๆค่ะ
มีไหมก็มีนะคะก็เนี่ยหนูนิตยสารรัฐนี่แหละ เป็น นิตยสารเล่มแรกเลยที่หนูถ่ายเซ็กซี่หลังจากทำหน้าอกมา
ให้ลงรูปใน IG นะคะพร้อมกับแฮชแท็กคำว่า
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
รัฐไฟ TH นั่นเองค่ะแล้วก็แฮชแท็กอีกหนึ่งแฮชแท็กค่ะ Rust Party ค่ะ
คือกระแสตอบรับดีมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่เขาก็ retouch ด้วยอะไรด้วย <laughs> สวยมากทำตัวเองไม่ได้
ง่ายๆใช่ไหมคะ ร่วมสนุกกับเราค่ะเล่นเกมค่ะกิจกรรมก็มีมากมายหลากหลายเลย
แล้วหลังจากนั้นมันจะมีเล่มอื่นๆติดต่อเรามาอีกไหมคะ อย่างปีนี้เราจะได้เห็นจ๊ะ สลัดผ้าอีกป่ะ
ฝั่งตรงข้ามหน้างานของดิฉันก็จะมีเป็นบูธคาสิโนเล็กๆค่ะเรียกว่าบูธนี้นะคะใครที่หลุดเข้าไปก็
ก็ มีเล่มอื่นนะคะติดต่อมาแต่ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าให้ทิ้งช่วงไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะดูว่า มันติดไปอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าผู้ใหญ่ก็สั่งห้ามแล้วเราก็มี limit ในการโชว์
เมากลับมาทุกรายเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะพาทุกท่านเดินไปดูนะคะ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะพี่งานทุกงานที่เข้ามาค่ะก็
ทางนี้คะเมากันหรือยังคะ
จะมีผู้ใหญ่ที่
เกือบเมาแล้วใช่ไหมคะ
จะแบบว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตคือจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมอะไรมาก
เริ่มต้นด้วยเกมแรกของเรากันเลย
แต่ว่านักร้องใบเตยที่เป็นแบบว่าคู่เราเขาก็มีผลงานนะปีนี้แซ่บด้วยเรากลัวแบบว่าพี่เขาจะแซงหน้าอะไรไปไหม
ทางด้านนี้ก็จะเป็นเกมเล่นลูกเต๋าใช่ไหมคะเมาแล้วใช่ไหมคะคุณพี่คะ อร่อยใช่ไหมคะ โอ้โห กระดกทีสองแก้วเลยที่ฉันแปลกใจ
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าคนเราอ่ะมี
อ๋อมันจะมีเป็น double shot one shot อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ความถนัดหรือว่า คนที่มาชอบ เราอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
เล่นไปกี่ตาแล้วคะคุณพี่
หนูกับพี่เตยอะหลายคนมองว่าเราเป็นแนวเดียวกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือพี่เตยจะเป็นแนวเซ็กซี่ไฮโซอะไรเงี้ยแต่หนูจะเป็นแนวแบบโลโซบ้านๆบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันคนละแนวเลย
เมาแล้วใช่ไหม ไม่ต้องเดินไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ เมาแล้วหื่นไม่เป็นไรค่ะคุณพี่คะอนุญาต
เอ๊ะ ล่าสุด
อนุญาต
อะไรนะคะ
คือล่าสุดเห็นไอจีเราอ่ะเราลงว่าคุณปู่เสีย
ไม่ต้องอายค่ะไม่ต้องอายแล้ววินาทีนี้
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเกมลูกเต๋าค่ะพี่ทอยแล้วก็จะมี
ก็เพิ่งเสียไปเมื่อวานซืน
one shot double shot หรือว่าจะเป็นพี่ช็อตหนึ่งแล้วก็น้องกินช็อตหนึ่งอันนี้แฟร์มากเลยนะ
ค่ะก็ กำลังจะขึ้นร้องเพลงแม่โทรไป อะไรอย่างเงี้ยว่าปู่เสียแล้วก็ รู้สึกว่า
มาดูเกมต่อไปค่ะอันนี้ก็จะเป็น
ช่วงนี้มันก็มีอะไรที่ เหมือนมันเป็นการทดสอบจิตใจหนูเหมือนกันมีหลายๆอย่างด้วยงานก็เยอะ
รูเล็ต นั่นเองค่ะง่ายๆค่ะกติกาของเราก็แค่หมุนลูกรูเล็ตใครแพ้ก็จะได้กินเหล้าค่ะก็จะมีเลือกได้ว่า
แล้วก็ยังมีเรื่องจิตใจอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการทดสอบจิตใจ
สภาพจิตใจของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ระหว่างน้องทานหรือว่าจะเป็นพี่ทานค่ะ
สภาพจิตใจเหรอคะหนูก็ได้จริงๆแล้วหนูเตรียมใจไว้บ้างแล้วเพราะว่าปู่อะเจ็บมานานแล้วอะไรเงี้ยแต่หนูก็สงสารพ่อเพราะว่าพ่อก็แบบเมื่อวานพ่อก็ร้องไห้อะไรเงี้ย
ต่อไปค่ะก็จะมีเป็นอะไรคะทางด้านนี้แก้วเรียงกันใครกินหมดนี่คือชนะใช่ไหม เรียกว่ามอมเมากันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะวันนี้ค่ะใครที่ชนะ
หนูก็เลยเครียด
ตอนนี้เรามีให้การให้กำลังใจคุณพ่อยังไงบ้างเอ่ย
3 mission ด้วยกันนะคะทางด้านข้างของดิฉันค่ะก็จะได้รับพวงกุญแจสวยๆจากงานรัก Point Anniversary ค่ะ
ก็บอกพ่อว่าให้สู้ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าหนูรักพ่อเพราะปกติหนูไม่ค่อยบอกรักอะแต่จะหอมแก้มจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ค่อยบอกรักเพราะว่าเขิน
และพี่ๆสื่อมวลชนนะคะทางด้านหลังสุดของงานค่ะก็จะมี drink ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้รับประทานกัน
แต่เมื่อวานกลับบ้านไปก็ไปกอดแล้วก็บอกว่าหนูรักพ่อนะอะไรอย่างเงี้ย
เออไอจีมีอย่างหนึ่งเหมือนว่าเราประตัดพ้อเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรหรือเปล่า
ทางนี้ค่ะ
จริงๆแล้วความรักหนูนะพี่
อ่า
<laughs> ความรักหนูนะไม่มีอะไรหรอกหนูชอบคิดเองคือแบบบางทีเราโทรไปเงี้ยไม่รับอะไรเงี้ยเฮ้ยอยู่กับคนอื่นหรือเปล่าคิดเองแล้วบางทีหนูโพสต์อะไม่ค่อยแบบคือไม่ค่อยคิดอะเรื่องความรักอะหนูก็เลยโพสต์ไปอะไรเงี้ยแต่คนอื่นอะคิดว่าหนู hurt จริงๆคือเราเป็นอาการน้อยใจเป็นอาการงอนเป็นอาการแบบผู้หญิงอะแค่นั้นแหละค่ะ
แต่เราก็คุยกับเขาเหมือนเดิมถูกป่ะ
คุยเหมือนเดิม
ทางฝั่งแฟนเราก็มีเข้าใจใช่ไหมว่าเราก็มีงี่เง่าบ้าง
เข้าใจ <laughs> เข้าใจแรกๆก็เข้าใจสักพักก็แบบเริ่มแบบว่าเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าให้หนูคิดว่าคือตอนเนี้ยหนูเป็นคนของประชาชนใช่ไหมคะเวลาหนูโพสต์อะไรไปก็จะมีคนไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้คิดบ้างอะไรเงี้ย